สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะแนะนำสูตรเด่นล่างนะคะ 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ บางงวดมา 2 ตัวนะคะก่อนจะมาดูสูตรเด่นล่างนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะแล้วแอดก็จะจับคู่ให้ด้วยนะคะ9 ชุดนะคะ 2 ตัวล่าง การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะ อาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรนี้ก็ใช้ 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลักร้อยกับหลักสิบบวกกันนะคะ ร้อยกับ10บวกกัน เอาคนละสีดีกว่าเนาะ ก็จะได้ 6 บวก 5 เป็น 1 นะคะ บวก 5 เป็น 1 แล้วบวกอีก 3 ก็เป็น 4 ออก 17 นะคะ งวดนี้ เข้าที่เลข 1 นะคะ หลัก 10เอามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ก็ใช้ 8 บวกกับ 3 ก็ได้ 11 บวกอีก 1 ก็เป็น 6 บวกอีก 3 ก็เป็น 9 นะคะ ออก 60 นะคะ งวดนี้ เข้าที่หลัก 10 นะคะ เข้าที่เลข 6 เนาะ ตัวมันเล็กไปนะคะ เดี๋ยวแอดขยายให้ เอามาดูงวดที่ 3 นะคะ ก็ใช้ 1 บวก 3 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 2 นะคะ ออก 4 2 นะคะ งวดนี้เข้าที่หลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ เข้า 2 ตัว เข้าเลข 4 กับเลข 2 นะคะ เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ ก็ใช้หลักร้อย ร้อยท้ายครั้งที่ 1 4 บวก 2 ก็คือหลัก 10 นะคะ 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 1 นะคะ แอดจะเขียนเลข 5 บวกอีก 3 ก็เป็น 4 นะคะ ออก 3 1 นะคะ งวดนี้เข้าหลักหน่วยนะคะ หลุดมาหลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ก็ใช้ร้อยท้ายบวก10ท้ายครั้งที่1ก็คือเลข4กับเลข4บวกกันก็เป็น8 8บวก5ได้3 3บวก3ได้6นะคะ งวดนี้ออก8 9เนาะ8 9กลับมาเข้าหลัก10นะคะเลข8เอามาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6ก็ใช้7บวก7ได้4ได้14 4บวก5ได้9 9บวก3ได้2ออก2 1นะคะงวดนี้ เข้าที่เลข2นะคะ เข้าหลัก10เนาะ เอามาดูงวดที่7นะคะงวดที่7ก็ใช้4บวก2 4บวก2ได้6 6บวก5ได้1 1บวก3ได้4นะคะ ออก4 6นะคะงวดนี้เข้า2ตัวนะคะ4 6เอามาดูงวดที่8นะคะ งวดที่8ก็ใช้6บวกกับ2หลักร้อยบวกหลัก10นะคะ3ตัวท้ายครั้งที่1นะคะ6บวก2ได้8 8บวก5ได้3นะคะ ใช่ไหม3บวก3ได้6นะคะ เป็นเลข6นี่เอง ถ้าเป็นเลข6มันหลัก10มันได้4กับ6นะคะ หรือมันจะออก หลักสิบมันได้2ตัวนะคะคือได้4กับได้6มันชน3ตัวแหละแต่แอดว่ามันเด่นอยู่2ตัวนะคะพอไล่สูตรดูแล้วเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ สูตรเนี้ยนะคะที่ว่ามันชน3ตัว3ตัวมา1ตัวมันมี3 4 6หรือแอดจะลองเอา หลักสิบทั้ง3ตัวเลยนะคะ คือ3 4 6เนี่ยเนาะ เลข3ก็เด่นนะชุดเนี้ย พอไล่ไปไล่มามันชนที่3นะคะแต่แอดไม่แน่ใจว่ามันมาหลักสิบหรือหลักหน่วย แอดก็ขอยกมาทั้ง3ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้แอดว่าน่าจะมาหลักหน่วยนะคะเห็นไหมคะ แนวทางเลขมันมาหลักหน่วยเพราะมันมา2ตัวปุ๊บมันมาหลักหน่วย แอดว่าน่าจะมาหลักหน่วย แต่แอดจะให้ อันนี้เป็นหลักหน่วยแล้วก็4 3 7นะคะเป็นหลัก4 3 6เป็นหลักสิบเนาะ3 3 4 6นะคะ3 3 8 3 3 3 6 4 8 4 3 4 6 6 8 6 3แล้วก็6 4แต้ม เอาแต้มแบบ6ตัวเลยนะคะ 1 2 3 4 5 7ถ้าแต้ม1ก็38 38แต้ม2มี68แต้ม4มี แต้ม6ไม่มีแต้ม7มี แต้ม9ไม่มีแต้ม0ไม่มี ก็ได้ตัวเดิมนะคะได้68ของคลิปที่แล้วแอดก็ได้68นี่นะคะคลิปที่แล้วแอดให้ดูเนาะแอดก็ได้68นะคะ หลัก10นะคะถ้าไม่4ก็6นี่แหละแอดว่า ถ้าชนกัน แอดว่า2ชุดนี้นะคะที่ว่ามันดูซ้ำมากที่สุดก็คือ43 34 68ไม่มีกลับนะคะแต่34อาจจะต้องกลับหน่อย ส่วนชุด38 48แอดถือว่าเป็นตัวรองนะคะ48 48แต้ม2อ่ะให้อีกตัวหนึ่งนะคะ48เห็นไหมคะแล้วแอดจะย่อให้ดูแล้วนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ